ฟังนิยายดีๆ ช่อง ริโคดโลนลี่ ให้เสียงโดย เอ ไอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe
บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอกเกลือในความฝัน หูเจียวเจียวอธิบายเกี่ยวกับการเผาถ่านให้หัวหน้าเผ่าฟังสั้นๆ เจียวเจียวเจ้าหมายความว่าหลังจากที่ไม้ถูกเผาแล้วมันยังสามารถเผาไหม้ได้นานขึ้นอีกหรือ ผู้นำสูงสุดของเผ่ามีสีหน้าไม่อยากจะเชื่อในคำพูดของเธอสักเท่าไหร่ ใช่ท่านผู้เฒ่าแต่ต้องเผาด้วยวิธีพิเศษจึงจะได้ผล จิ้งจอกสาวพยักหน้าและพูดต่อว่าวิธีนั้นก็คือ ทว่าหญิงสาวยังพูดไม่จบชายชราก็พูดขัดจังหวะเธอขึ้นมาก่อน ข้ารู้เทพอสูรจะต้องมอบนิมิตฝันให้แก่เจ้าอีกครั้ง เจ้าเป็นดาวนำโชคของเผ่าเราจริงๆ เมื่อมีเจ้าเทพอสูรจะสามารถช่วยดูแลเผ่าของเราได้ตลอดเวลา หัวหน้าเผ่าพูดพลางตบไหล่หูเจียวเจียวด้วยท่าทางโล่งใจ ปรากฏว่าการพูดคุยกับชายผู้มีอำนาจสูงคนนี้ทำให้เธอไม่ต้องกังวลเรื่องหาข้ออ้างมาโกหกมากขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรออกมา ผู้อาวุโสสูงสุดก็ได้คิดหาเหตุผลให้ตนแล้ว เจียวเจียวข้าจะฝากเรื่องการเผาถ่านไว้ให้เจ้าจัดการ บอกข้าว่าเจ้าต้องการใช้อะไรหากเจ้าว่างเราก็มาเริ่มกันได้เลย ขณะนี้คนเป็นหัวหน้าเผ่ากระตือรือร้นอยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆ เนื่องจากไม้เผาไหม้หมดไปเร็วมาก หากคนในเผ่าเผาถ่านไว้ใช้ในฤดูหนาว พวกเขาจะไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีอะไรให้ความอบอุ่นอีก แม้ว่าผู้ชายจะแข็งแรงและไม่ต้องผิงไฟให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่หนาว มีใครไม่ต้องการพึ่งพิงไออุ่นจากกองไฟในฤดูหนาว แล้วซดน้ำแกงร้อนๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นบ้างล่ะ การเผาถ่านเราต้องสร้างถ้ำดินและต้องเตรียมไม้ไว้จำนวนมากในกระบวนการนี้เราไม่จำเป็นต้องตากไม้ให้แห้ง พวกไม้เปียกก็ใช้ได้ หูเจียวเจียวคิดพิจารณาแล้วค่อยๆอธิบายไปทีละขั้นตอน ตอนที่เธออยู่ในชนบทบ้านปู่ของเธอเคยเผาถ่านมาก่อน ดังนั้นเธอจึงรู้ขั้นตอนเหล่านี้อยู่บ้าง แต่เธอไม่เคยลองทำด้วยตัวเองเลยสักครั้ง เอาล่ะ ข้าจะให้คนเตรียมมันไว้ให้ หัวหน้าเผ่าตกลงโดยไม่ลังเล ท่านผู้เฒ่าข้าไม่สามารถรับประกันได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จด้วยการทำเพียงครั้งเดียว จิ้งจอกสาวต้องการให้ชายสูงวัยเตรียมใจไว้ล่วงหน้า แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบอีกฝ่ายก็พูดขัดจังหวะเธอด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไรไรถึงเจ้าจะทำมันล้มเหลวก็ไม่เป็นไร วิธีการที่เทพอสูรมอบให้นั้นไม่ง่ายนักหรอก เป็นเรื่องดีมากแล้วที่เจ้าสามารถถ่ายทอดวิธีการให้เราได้ ส่วนเจ้าจะทำสำเร็จหรือไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามลิขิตสวรรค์เถอะ ผู้นำสูงสุดของเผ่าไม่สนใจเลย เขายังคงรู้สึกมีความสุขเช่นเคย เมื่อหูเจียวเจียวได้ยินคำพูดเหล่านั้นก็ยิ้มบางๆหัวหน้าเผ่าผู้นี้ไม่กังวลเกี่ยวกับตัวเธอเลย ดังนั้นเธอจึงสามารถสอนทุกคนถึงวิธีทำถ่านได้แบบสบายใจ อย่างไรก็ตามเทพอสูรจะเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างหากเกิดข้อผิดพลาด กลางดึกคืนนั้นหูเจียวเจียวง่วงนอนมากและหลับทันทีที่หัวถึงหมอน ไม่นานเธอก็ลืมตาขึ้นมาด้วยความงุนงงก่อนจะพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในกระท่อมไม้อีกต่อไป แต่กลายเป็นว่าตัวเองมานอนอยู่ในทะเลสาบขนาดใหญ่ น้ำในทะเลสาบกลายเป็นก้อนน้ำแข็งหนาแล้ว และชั้นน้ำแข็งสีขาวราวกับหยกได้แทรกซึมผ่านฝ่ามือเธอพร้อมกับส่งความเย็นเยียบออกมา ส่งผลให้หญิงสาวตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ที่นี่ที่ไหนทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ จิ้งจอกสาวกระวนกระวายและมองไปรอบๆขณะที่พูดกับตัวเอง เธอมองเห็นเพียงสิ่งรอบข้างที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีขาว หากจะพูดให้ถูกก็คือทะเลสาบแห่งนี้ เต็มไปด้วยม่านสีขาวทำให้มันดูลึกลับหม่นหมองยิ่งขึ้น บริเวณรอบข้างเงียบสงัดไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆราวกับมีหญิงสาวหลงเหลืออยู่เพียงผู้เดียวในโลกใบนี้ แกรก แกรก ตอนที่หูเจียวเจียวยังอยู่ในความงุนงง เสียงเล็กๆก็ดังมาจากหมอกสีขาวคล้ายกับมีบางอย่างแตกหัก เสียงอะไรนะ จิ้งจอกสาวมุ่งหน้าไปยังทิศทางของเสียงด้วยท่าทางระแวดระวัง แต่เธอไม่คาดคิดว่าขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น หมอกสีขาวรอบๆก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วย หลังจากที่เธอก้าวเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่ทราบระยะเวลาในที่สุดเธอก็มาถึงขอบทะเลสาบ ต่อมาหมอกที่รายล้อมหญิงสาวค่อยๆจางหายไปก่อนจะเผยให้เห็นภาพทั้งหมดของชายฝั่งและดอกไม้น้ำแข็งสีขาวราวกับหิมะนับไม่ถ้วนที่บานสะพรั่งงดงาม ดั่งอยู่บนสวงสวรรค์ หูเจียวเจียวสังเกตเห็นกลีบดอกแตกออกแล้วตกลงสู่ทะเลสาบน้ำแข็ง แล้วก็มีเสียงดังแกรก ปรากฏว่าเสียงเมื่อกี้ดังมาจากดอกนี้ เดี๋ยวก่อน ดอกไม้ไม่ได้มีสัมผัสที่นุ่มนวลหรอกหรือ ทำไมมันถึงมีเสียงตอนที่ตกลงบนน้ำแข็ง จิ้งจอกสาวขยับไปมองดูใกล้ๆและพบว่าดอกไม้น้ำแข็งเหล่านี้ไม่มีใบหรือราก เธอก้มลงเก็บกลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่นบนน้ำแข็งขึ้นมาสำรวจอีกที ในตอนเริ่มต้นมีสัมผัสเย็นที่แผ่ออกมา ซึ่งผิวสัมผัสของมันแข็งมากจริงๆ ทันใดนั้นเธอก็คาดเดาบางอย่างในใจ จากนั้นเธอก็ลองใช้นิ้วบี้กลีบดอกไม้ ก่อนจะใส่เข้าไปในปากเพื่อลิ้มรสมัน อีเค็มชะมัด ถัดมาหูเจียวเจียวกำกลีบดอกในมือด้วยความประหลาดใจนี่ไม่ใช่ดอกไม้น้ำแข็ง มันคือดอกเกลือ เธอเคยเห็นในทีวีมาก่อนว่าทะเลสาบน้ำเค็มบางแห่งสามารถกลั่นตัวเป็นผลึกคล้ายดอกไม้ได้เนื่องจากลักษณะพิเศษของพวกมัน ผู้คนเรียกผลึกเหล่านี้ว่าดอกเกลือและพวกมันใช้แทนเกลือได้ดีที่สุด ในทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่แห่งนี้มีดอกเกลือมากมายรวมกันอยู่ หากน้ำมันกลับไปที่เผ่าได้ในอนาคตเผ่าจะไม่ต้องกังวลว่าไม่มีเกลือกินอีก แต่ว่า ตอนนี้เธออยู่ไหนกันล่ะ หลังจากที่หูเจียวเจียวดื่มกับความสุขได้สักพักหนึ่ง เธอก็มองไปรอบๆด้วยความสับสน ปัจจุบันหมอกโดยรอบจางหายไปหมดแล้ว ก่อนจะเผยให้เห็นเมฆในระยะไกลตามด้วยแสงสีแดงที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ในไม่ช้าดวงอาทิตย์สีทองอร่ามก็ค่อยๆโผล่พ้นแสงสีแดง นั่นคือด้านตะวันออก จิ้งจอกสาวพึมพำกับตัวเองและทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคำรามของมังกรและเสียงสุนัขจิ้งจอกหอนดังขึ้นในระยะไกล ซึ่งดูเหมือนจะปะปนกับเสียงคำรามของสัตว์ร้ายหลายชนิด เธอกำลังจะก้าวไปเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จู่ๆทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเธอก็แตกสลายราวกับกระจก ทันทีที่หญิงสาวก้าวขึ้นไปบนอากาศ เธอก็จมดิ่งลงสู่ความมืด ท่านแม่ ท่านเป็นอะไรไป เสียงอันอบอุ่นที่แฝงไปด้วยความกังวลดังขึ้นในหูของหูเจียวเจียว เธอเปิดเปลือกตาที่หนักอึ้งขึ้น ก่อนจะเห็นหลงหลิงเอ๋อมองมาที่ตนด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ นอกจากนี้ยังมีใบหน้าเล็กๆอีก สองถึงสาม คนอยู่เคียงข้างเด็กสาวในขณะที่ทุกคนมีสีหน้าไม่สบายใจเช่นกัน แม่เป็นอะไรไป แม่จิ้งจอกรู้สึกว่าหัวของเธอหนักขึ้นเล็กน้อยยามที่รีบลุกขึ้นนั่ง ท่านแม่ท่านหลับไปนานมาก เราคิดว่าท่านแม่จะไม่ตื่นขึ้นมาแล้วเสียอีก ดวงตารูปทรงอัลมอนด์ของหลงหลิงเอ๋อเปียกชื้น พร้อมกับที่นางพยายามกลั้นไม่ให้น้ำตาของตัวเองไหลลงมาอาบแก้ม ตามปกติแล้วผู้เป็นแม่มักจะตื่นเร็วกว่าลูกๆ แต่วันนี้พวกหลงอี้ตื่นนอนกันนานแล้ว พอเข้าไปในห้องของแม่พวกเขาก็เห็นว่าอีกฝ่ายยังคงหลับอยู่ หลังจากนั้นไม่ว่าเหล่าเด็กน้อยจะร้องเรียกเสียงดังแค่ไหนก็ไม่มีใครสามารถปลุกนางให้ตื่นขึ้นมาได้นั่นยิ่งทำให้เด็กๆตกใจกลัวมากยิ่งขึ้น แม่สบายดีแม่แค่ง่วงนอนเลยหลับลึกไปสักหน่อย พวกเจ้าไม่ต้องกลัวนะเด็กดี หูเจียวเกลี้ยกล่อมเด็กสาวเบาๆขณะที่มองไปนอกบ้าน ปัจจุบันด้านนอกแดดเริ่มร้อนแรงแล้ว เธอจึงไม่แปลกใจเลยที่เจ้าตัวเล็กทั้งหลายจะกังวล พ่อของพวกเจ้าอยู่ที่ไหน แม่จิ้งจอกเอ่ยถาม ท่านพ่อออกไปล่าสัตว์ตั้งแต่ก่อนรุ่งสาง และเขาบอกว่าต้องการล่าสัตว์แต่เช้า จากนั้นท่านพ่อจะไปขนวัสดุสำหรับสร้างบ้าน หลงหลิงเอ๋อตอบตามตรง ท่านไม่สบายหรือ หลงจงขมวดคิ้วมองไปที่หูเจียวเจียวอย่างสงสัย หญิงสาวยิ้มและเคาะคิ้วลูกชายคนที่สามเบาๆด้วยนิ้วเรียว แม่สบายดีไม่ป่วยง่ายๆหรอกเจ้าไม่ต้องห่วง เด็กหนุ่มผู้มีแผลเป็นบนใบหน้าพ่นลมอย่างไม่สบอารมณ์ พลางเกาคิ้วด้วยท่าทางรังเกียจและพูดเสียงเย็นชาว่า ข้าไม่สนใจท่านหรอกนะ ข้าเกรงว่าหากท่านเจ็บป่วยล้มตายไป ข้าจะเก็บศพท่านไว้ที่ไหนดีแค่นั้นแหละ หูเจียวเจียวที่ได้ยินเช่นนั้นก็เผยรอยยิ้มจางๆโดยไม่พูดอะไรอีก ในใจของหญิงสาวตอนนี้กำลังนึกถึงความฝันที่เพิ่งไปท่องมา จากนั้นเธอก็บีบใบหน้าอ้วนกลมของหลงหลิงเอ๋อเบาเอ๋อเบาก่อนจะพูดกับนางด้วยรอยยิ้ม แม่ไม่เพียงแค่สบายดีแต่แม่ยังมีข่าวดีมาบอกอีกด้วย บทที่หนึ่งร้อยยี่ สิบแปด ตามหาดอกเกลือ หลังจากที่หูเจียวเจียวทำอาหารเช้าให้ลูกตลอดจนทุกคนกินข้าวเสร็จ ก่อนที่เธอจะไปหาหัวหน้าเผ่าเขาได้นำภูตกลุ่มหนึ่งมาตามหาเธอด้วยตนเอง ขณะนี้ชายสูงวัยดูเหมือนจะมีความสุขแต่ก็ยังมีเรื่องที่กังวลอยู่ เขามาพร้อมกับผลไม้สีดำขนาดเล็กหนึ่งกำมือพอเขาพบจิ้งจอกสาวก็พูดว่า เจียวเจียวนี่คือผลไม้รสเค็มที่เจ้าพูดถึง เราหาพบแล้ว หญิงสาวเหลือบมองผลไม้ในมืออีกฝ่าย และมันก็เหมือนกับผลเกลือที่เธอเห็นเมื่อวาน ในโลกมนุษย์ผลเกลือเล็กๆ แต่ละผลจะเชื่อมต่อกับกิ่งไม้คล้ายกับองุ่น และผลเกลือจำนวนมาก เติบโตบนกิ่งยาว แต่ผลเกลือในโลกภูตนี้เติบโตเป็นหย่อมๆราวกับว่ามีคนแย่งกินไปครึ่งหนึ่งเสียอย่างนั้น ก่อนที่หูเจียวเจียวจะได้ตอบอะไร หัวหน้าเผ่าก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง เราพบต้นผลไม้นี้ทั้งหมดเพียงสามต้นเท่านั้น และผลไม้บนต้นก็ถูกสัตว์ป่ากินไป เกือบหมดแล้วเหลือเพียงผลที่ไม่ค่อยดีเท่านั้น ชายแก่ถอนหายใจเขานึกว่าตนค้นพบหนทางแก้ปัญที่ดีที่สุดได้แล้วเสียอีก แค่นี้ยังไม่เพียงพอแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเกลือกินเลย หลังจากที่หูเจียวเจียวได้ยินคำพูดของท่านผู้เฒ่า เธอก็พยักหน้าด้วยสายตาจริงจัง เธอไม่ได้คิดเผื่อว่าจะเกิดสถานการณ์แบบนี้เอาไว้ ดูเหมือนว่าจะมีต้นผลเกลือน้อยมากในโลกภูต ไม่แปลกใจเลยที่ภูตต้องมีชีวิตอยู่โดยการเดินทางไปแลกเปลี่ยนเกลือกับภูตที่อาศัยอยู่ริมฝั่งทะเล หากมีผลไม้รสเค็มมากพอให้กินจริงๆ เหล่าภูตคงค้นพบมันนานแล้วโดยไม่ต้องรอให้เธอมาบอกอีก ไม่เป็นไรท่านผู้เฒ่าผลไม้พวกนี้ก็เพียงพอแล้ว จิ้งจอกสาวหรี่ตาเรียวยาวลงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้ข้ารู้ว่าจะหาเกลือได้ที่ไหนแล้ว ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาจากปากหญิงสาว หัวหน้าเผ่าและภูตทั้งหมดก็เบิกตากว้างมองเธอด้วยสายตาเหลือเชื่อ ปัจจุบันภูตส่วนใหญ่ในเผ่ามารวมตัวกันที่นี่ นอกจากภูตที่ผู้นำสูงสุดของเผ่าพามาที่บ้านของหูเจียวเจียวแล้ว ชาวบ้านคนอื่นล้วนต้องการดูว่าผลไม้รสเค็มนี้หน้าตาเป็นอย่างไรเพื่อที่ในอนาคตพวกเขาจะได้เก็บมันด้วยตัวเอง เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของหัวหน้าเผ่า พวกเขาก็รู้สึกผิดหวังและตั้งท่าเตรียมจะแยกย้ายเดินกลับบ้านของตนเองไป แต่ใครจะไปคิดว่าจู่ๆจิ้งจอกสาวก็แจ้งข่าวที่ทำให้ทั่วทั้งเผ่าตกตะลึง ทันใดนั้นฝูงชนก็ส่งเสียงเจ้ยแจ้วพร้อมกับกระวีกระวาดถามอย่างตื่นเต้น จริงหรือ เจ้าสามารถหาเกลือได้จริงๆหรือ เราจะหาเกลือได้ที่ไหนมันจะทำให้เราผ่านฤดูหนาวไปได้จริงไหม หูเจียวเจียวเป็นผู้หญิงที่เทพอสูรโปรดปราน นางช่วยเผ่ามาหลายครั้งแล้วเจ้าจะสงสัยอะไรอีก ข้าเชื่อที่นางพูด หัวหน้าเผ่าเองก็ไม่สามารถอดกลั้นความตื่นเต้นของตัวเองได้เช่นกัน เจียวเจียวเจ้าบอกมาเถอะว่ามันอยู่ที่ไหน หญิงสาวจำได้ว่าเสียงมังกรคำรามและเสียงสุนัขจิ้งจอกหอนในความฝันของเธอ อยู่ในทิศทางของดวงอาทิตย์ขึ้น หากนั่นคือที่ตั้งของเผ่าทะเลสาบที่ปกคลุมด้วยดอกเกลือควรอยู่ที่ ทางทิศตะวันตกมีทะเลสาบขนาดใหญ่เต็มไปด้วยผลึกเกลือที่ดูเหมือนดอกไม้ มันกินได้เหมือนเกลือ เธอยกมือข้างหนึ่งลูบคางแล้วค่อยๆคิดถึงภาพที่ตนเห็นในฝันพร้อมกับอธิบายออกมา แต่ทะเลสาบน่าจะอยู่บนที่สูงมากๆอาจจะอยู่บนภูเขา เนื่องจากในฝันมีหมอกปกคลุมไปทั่วซึ่งน่าจะเป็นหมอกบนภูเขา โดยปกติแล้วบนที่สูงอย่างเช่นภูเขาจะมีหมอกหนาตลอดทั้งปี ดี ดี ข้าจะส่งภูตไปที่นั่นเพื่อค้นหาดอกเกลือที่เจ้าพูดถึง ชายผู้มีอำนาจสูงสุดในเผ่าตื่นเต้นมากจนริมฝีปากสั่นและร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปล่งประกายด้วยแสงสดใส ในตอนที่เขาพบคู่ครองของตนในวัยหนุ่มยังไม่รู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้เลย เห็นได้ชัดว่าเขาให้ความสำคัญกับเผ่ามาก อืม หูเจียวเจียวพยักหน้าตอบรับ ทำไมจู่ๆเธอถึงรู้สึกว่าตัวเองเหมือนหมอผีเข้าไปทุกวัน หญิงสาวพูดพล่ามทั้งวันและเล่าเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับความฝันของเทพอสูร มีเพียงชาวบ้านเหล่านี้เท่านั้นที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เรียบง่ายและใสซื่อพวกเขาเคารพเทพอสูรมากดังนั้นทุกคนจึงเชื่อคำพูดของเธอ แต่ว่า ถัดมาจิ้งจอกสาวนึกถึงเกลือในถ้ำที่ละลายไปอย่างอธิบายไม่ได้ ท่านผู้เฒ่าหากท่านพบดอกเกลือในครั้งนี้ท่านต้องเก็บมันไว้อย่างดีที่สุด จะปล่อยให้พวกมันละลายไม่ได้อีก มิฉะนั้นการจะเก็บดอกเกลือกลับไปกลับมาก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเช่นกัน อีกทั้งตอนนี้เธอก็ยังไม่ทราบว่าที่ตั้งเผ่าอยู่ห่างจากทะเลสาบดอกเกลือไกลแค่ไหน และระหว่างทางจะมีอันตรายหรือไม่ ข้ารู้ครั้งนี้ข้าจะรักษามันให้ปลอดภัย และจะไม่ปล่อยให้มีอะไรเกิดขึ้นอีก เมื่อหัวหน้าเผ่าได้ยินคำพูดของเธอเขาก็ฝืนยิ้มแล้วพยักหน้าเบาๆ แต่ท่านผู้เฒ่า หูเจียวเจียววอดไม่ได้ที่จะถามออกไป ทำไมเกลือในถ้ำถึงละลายล่ะ มันเป็นเพราะถ้ำชื้นจริงหรือ เธอมักจะรู้สึกแปลกๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นในถ้ำ เกลือคุณภาพดีจะละลายไปได้อย่างไร แต่ดูเหมือนไม่มีใครต้องการตรวจสอบเรื่องนี้เสียอย่างนั้น ชายสูงวัยถอนหายใจและอธิบายด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดลง ข้าเห็นแล้วปรากฏว่าถ้ำชื้นเกินไปจนมีไอน้ำควบแน่น และน้ำที่หยดลงมาจากเพดานถ้ำก็หยดลงบนเกลือพอดี เพียงแค่คืนเดียวเกลือก็ละลายหายไปจนหมด เป็นเช่นนั้นเอง จิ้งจอกสาวที่ได้รู้ความจริงก็ไม่ถามคำถามอะไรอีก ถ้าอย่างนั้นข้าจะรวบรวมคนไปเอาดอกเกลือ เจียวเจียวต้องใช้ภูตกี่คนกัน คนเป็นผู้นำของเผ่าถามหญิงสาวเพื่อขอความคิดเห็นจากเธอ ในใจของชายชราเขาถือว่าหูเจียวเจียวเป็นดาวนำโชคของเผ่าแล้ว ดังนั้นหากเขามีอะไรต้องทำเขาก็มีสิทธิ์ที่จะถามเธอก่อน ปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายสำหรับการเก็บพืชผลในฤดูใบไม้ร่วง เตรียมเผาถ่านและดูแลต้นกล้ามันฝรั่ง ขณะนั้นจิ้งจอกสาวกระพริบตานิ่งเธอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ใช้ภูตเจ็ดถึงแปดคนก็เพียงพอแล้ว พวกเขาต้องมีร่างกายที่แข็งแรง สามารถปีนภูเขาได้และสามารถป้องกันตัวเองได้ในกรณีที่เกิดอันตรายระหว่างทาง ขอเพียงแค่พวกเขาไม่มีนิสัยขี้ขโมยและแอบเก็บซ่อนเกลือไว้ใช้เองก็พอ หูเจียวเจียววางแผนว่าจะแบ่งจำนวนภูตที่ไปแลกเปลี่ยนเกลือครั้งก่อนออกครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในเผ่าเพื่อเผาถ่าน ตกลงตกลง ชายผู้เป็นหัวหน้าเผ่าพลยักหน้าซ้ำๆเขาเชื่อคำพูดของจิ้งจอกสาวทันที ท่านผู้เฒ่ามันจะเสี่ยงไปไหมที่จะออกตามหาดอกเกลือตามความฝัน ในตอนนั้นเองเสียงที่อ่อนหวานดังมาจากฝูงชน เมื่อเหล่าภูตได้ยินเสียงนี้พวกเขาก็อยากจะก่นด่าคนคนนั้น พอเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นห่วงเย่ผู้แสนจะบอบบาง พวกเขาก็กลืนคำพูดที่เกือบจะโพล่งออกมาลงท้องไปเสีย ข้าไม่มีเจตนาอื่นข้าแค่กังวลว่าพวกภูตที่ออกไปจะได้รับบาดเจ็บ เพราะป่าแห่งนี้อันตรายมาก หงสาวอธิบายอย่างเขินอายเมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาของทุกคน จากนั้นจู่ๆชาวบ้านก็ลังเลที่จะตำหนินาง นางเป็นห่วงคนในเผ่าหรือ แล้วพวกเขาจะพูดจารุนแรงกับผู้หญิงใจดีแบบนี้ได้อย่างไร ในบรรดาฝูงชนลู่มู่มองไปที่หูเจียวเจียวด้วยสายตาขุ่นเคือง และก้าวออกไปทันทีตามด้วยเปล่งเสียงพูดแบบไม่พอใจ ผู้หญิงคนนี้พูดถูก นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานที่ที่นางบอกอยู่ที่ไหนแล้วจะให้ทุกคนออกไปตามหา ถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นล่ะนางจะรับผิดชอบไหม นอกจากนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าเกลือจะเติบโตเป็นดอกไม้ได้ เจ้าเคยเห็นมันไหมล่ะ ตั้งแต่เกิดมาข้ายังไม่เคยเห็นเลยจริงๆ บางทีนี่อาจจะเป็นเรื่องไร้สาระที่นางจิ้งจอกนี่กุขึ้นมาก็ได้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นเผ่าพันธุ์ที่โกหกหลอกลวงเก่งแค่ไหน แม่กวางเฒ่ารู้สึกอาฆาตแค้นหูเจียวเจียวมากที่สุด นางรู้สึกจงเกลียดจงชังจิ้งจอกสาวมานานแล้ว ตอนนี้นางมีโอกาสที่จะสาดน้ำโคลนเข้าใส่ศัตรู ดังนั้นนางจึงไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปอย่างแน่นอน เมื่อหวงเย่เห็นลู่มู่ลุกขึ้นมาคัดค้าน นางก็แอบเผยรอยยิ้มมีเลศนัย จากนั้นนางก็ค่อยๆถอยกลับเข้าไปในฝูงชนโดยไม่ส่งเสียงอะไรอีก ทำไมข้าต้องฟังคำพูดของหูเจียวเจียวด้วยงั้นหรือ ตั้งแต่นางถูกเทพอสูรเข้าฝันเผ่าของเราก็ประสบภัยพิบัติครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าไม่คิดว่านางจะเป็นดาวนำโชคเลย นี่มันดาวแห่งหายนะต่างหาก หญิงชราดูเหมือนจะเสียสติไปแล้วในขณะที่พูด นางไม่ได้สังเกตเลยสักนิดว่าไม่มีภูตคนใดที่อยู่รอบๆแสดงความเห็นชอบเหมือนกับตนเอง ในตอนนั้นเองดวงตาของหูเจียวเจียวเปลี่ยนเป็นเย็นชา เธอเดินไปหาลู่มู่ช้าๆและพูดด้วยเสียงเย็นเยียบว่า ถ้าข้าเป็นดาวหายนะข้าจะเป็นคนแรกที่ลากเจ้าออกจากเผ่าไปด้วย บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิติที่ดลบันดาลให้เธอทุกสิ่ง ลู่มู่หวาดกลัวสายตาคมดั่งกริชของหูเจียวเจียวมากจนถอยห่างออกไป ในขณะที่นางรู้สึกชาวาบไปทั่วร่างกาย นางสารเลวคนนี้หน้าด้านมากนางกล้าคุกคามคนอื่นต่อหน้าทุกคนได้อย่างไร คนคนนี้คือหูเจียวเจียวจริงๆหรือ นี่เจ้า เจ้ามันนางมารชั่ว แม่กวางเฒ่าชี้หน้าจิ้งจอกสาวด้วยความอับอายปนโกรธ และหันไปมองชาวบ้านที่อยู่รายรอบ พวกเจ้าได้ยินไหมผู้หญิงสารเลวคนนี้กำลังจะขับไล่ข้าออกจากเผ่า นางคือดาวหายนะ พอแล้ว หัวหน้าเผ่าตะโกนพลางระงับโทสะของตัวเอง ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกหวั่นเกรงขึ้นมา เพราะหัวหน้าเผ่าก็คือหัวหน้าเผ่า แม้ว่าเขาจะแก่แล้วแต่ความสง่าและมีอำนาจของเขาก็ยังคงอยู่เสมอไม่เคยเปลี่ยน ตามปกติท่านผู้เฒ่ามักจะแสดงสีหน้าใจดี แต่มีเพียงคนที่รู้จักเขาจริงๆเท่านั้นจึงจะรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตอนที่ชายคนนี้โกรธ หากเจ้ามาสร้างปัญหาที่นี่อีกเจ้าจะเป็นเหมือนลู่ซุยซุยที่ถูกไล่ออกจากเผ่า ยามนี้ผู้นำสูงสุดของเผ่ากำลังโกรธมาก เขาเป็นคนคุยง่ายและอารมณ์ดีเสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะใจดีกับใครก็ตามที่ทำให้เผ่าเดือดร้อน แม่กวางเฒ่ามักจะเอาเปรียบพูดคนอื่น ดังนั้นการที่เขาเมินเฉยต่อการกระทำของนางมาตลอดไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้อะไร แต่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับอนาคตของเผ่าแล้วก็ เขาจะไม่ยอมใจอ่อนเด็ดขาด เมื่อลู่มู่ได้ยินเช่นนั้นก็ใจหายวาบทันที นางหันขวับไปจ้องมองหูเจียวเจียวด้วยสายตาไม่พอใจ ก่อนจะหดคอกลับไปยังที่ที่ตนเคยอยู่ ทำไมไม่มีใครปฏิเสธตอนที่หวงเย่พูดเลย พอถึงคราวนางเอ่ยปากพูดบ้างแม้แต่ท่านผู้เฒ่าก็ว่านางหรือ หญิงชราคิดไม่ออกว่าปัญหาคืออะไร ป้าลู่ในเมื่อท่านไม่เชื่อว่าดอกเกลือมีอยู่จริง ถ้าเราได้ดอกเกลือกลับมาท่านจะไม่กินเกลือที่เกี่ยวข้องกับดาวหายนะอย่างข้าใช่หรือไม่ หูเจียวเจียวก้าวไปมองแม่กวางด้วยสายตาเย็นชา แน่นอน ข้าจะไม่กินอะไรจากเจ้าคนที่นำหายนะมาสู่เผ่า ลู่มู่เชิดหน้าพูดแบบเย่อหยิ่ง หญิงสาวที่ได้ยินดังนั้นยิ้มเยาะและกล่าวอย่างมีความสุข ก็ดีข้ากลัวว่าถ้าท่านกินดอกเกลือแล้วเป็นโรค ท่านจะมาหาว่าข้าเป็นต้นเหตุอีก เรื่องนั้นข้าคงรับผิดชอบไม่ไหว เวลาต่อมาเธอกวาดตามองหน้าชาวบ้านทุกคน ไหนๆป้าลู่ก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว ข้าขอบอกให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้เลยว่าข้าไม่ได้บังคับให้พวกเจ้ากินเกลือ ข้าแค่บอกวิธีการตามหาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางหรือว่าเจ้ากินเกลือเข้าไปแล้วป่วย มันเป็นความสมัครใจของทุกคนเองทั้งหมดใช่ไหม ถ้ามีใครมาโทษว่ามันเป็นความผิดของข้า หากมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตข้าจะไม่บอกวิธีแก้ปัญหากับท่านผู้เฒ่าอีก พอเหล่าภูตที่ตอนแรกมีความสงสัยอยู่บ้างได้ยินหูเจียวเจียวพูดดักทางเอาไว้แบบนี้ พวกเขาก็พูดพร้อมโบกมือระรัว ไม่ไม่เราทุกคนสมัครใจ ถูกต้องแล้วในเมื่อเจ้าหาทางได้ทุกคนจะต้องขอบคุณเจ้ามากต่างหาก อย่าคิดอย่างนั้นเราทุกคนเชื่อในตัวเจ้า ใครอยากนอนรอความตายเฉยๆบ้าง ใครบ้างจะไม่อยากมีชีวิตอยู่กับคู่ของตน แม่กวางเฒ่าคงจะอิ่มท้องมากแล้วกระมัง นางจึงมาสร้างปัญหาให้กับจิ้งจอกสาว นี่มันไม่ต่างจากการที่นางพยายามจะฆ่าพวกเขาไปด้วยหรอกหรือ ชั่วขณะหนึ่งชาวบ้านก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจลู่มู่มากขึ้นไปอีก ในเวลาเดียวกันหูเจียวเจียวจ้องเขแมงไปที่ห่วงเย่ซึ่งอยู่ห่างจากฝูงชนไปไม่ไกล ขณะที่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย เป็นเรื่องบังเอิญไหมที่นางมักจะสามารถกระตุ้นปัญหาด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ หรือว่านางทำไปเพราะตั้งใจ และถ้านางจงใจทำไมนางถึงทำแบบนั้น เมื่อยามบ่ายมาถึงท่านผู้เฒ่ามอบหมายให้ภูตแปดคนมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเพื่อตามหาดอกเกลือ ในบรรดาพวกเขามีพ่อหูเฉียงกับพี่ใหญ่หูชิงซานด้วย หูเจียวเจียวกับหูหมินจึงออกไปส่งทั้งคู่ด้วยกัน ก่อนที่แม่และลูกสาวจะทันได้พูดอะไร พ่อและลูกชายก็เริ่มคร่ำครวญเสียก่อน เจียวเจียวเจ้ากับแม่ของเจ้าอดทนรอพ่อนำเกลือกลับมาที่เผ่าก่อนนะ พ่อจะเอาเกลือกลับมาให้ได้ น้องเล็กหากเจ้าถูกรังแกก็ไปหาพี่รองพี่สามและพี่สี่ของเจ้านะ แม้ว่าเจ้าพวกนั้นจะไร้ประโยชน์ไปสักหน่อย แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถช่วยเจ้าระบายความโกรธได้บ้าง เวลานี้หูเจียวเจียวไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี แต่เธอก็พยักหน้ารับและตอบกลับว่า ท่านพ่อกับพี่ใหญ่ดูแลตัวเองด้วยนะ ข้าจะรอพวกท่านเอาเกลือกลับมา ในทางกลับกันหูหมิงกลับทำสีหน้าเบื่อหน่ายพร้อมกับดึงทั้งคู่ออกจากมือลูกสาว ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่กลับมาสักหน่อย เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันจะไปก็รีบไปคนอื่นรออยู่ รู้ไหมว่ามันน่าอาย ระหว่างที่เดินไปข้างหน้าหูเฉียงกับหูชิงซานก็หันกลับมามองข้างหลังถึงสามครั้งก่อนที่จะไปรวมตัวกับภูตคนอื่นอย่างไม่เต็มใจ ส่วนจิ้งจอกสาวที่ยืนอยู่นอกเผ่าโบกมือให้พ่อกับพี่ชายจนกระทั่งร่างของพวกเขาหายเข้าไปในป่า แม้ว่าหญิงสาวจะเป็นกังวลแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ในฐานะสมาชิกของเผ่าพ่อและพี่ใหญ่ต้องมีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้ด้วย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้คนอื่นทำสิ่งที่อันตรายแทนตัวเองทั้งหมด เจียวเจียวเจ้าไม่ต้องกังวลแม้ว่าพ่อของเจ้ากับชิงซานจะไม่มีความสามารถมากนัก แต่พวกเขาก็มีความชำนาญในการหลบหนี แม่จิ้งจอกเปลี่ยนสีหน้าที่รู้สึกรังเกียจเมื่อครู่และปลอบโยนลูกสาวด้วยความอ่อนโยน เมื่อหูเจียวเจียวได้ยินคำอธิบายของหูหมินก็หัวเราะออกมา หลังจากส่งทั้งสองคนออกไปแล้วเธอก็คุยเล่นอยู่กับผู้เป็นแม่สักพักหนึ่ง จากนั้นเธอก็กลับไปเตรียมตัวสำหรับขั้นตอนการเผาถ่าน แม้จะเคยเห็นการเผาถ่านที่บ้านคุณปู่ แต่เธอยังไม่เคยลงมือทำด้วยตัวเองเลยสักครั้งจึงไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเธอเลยต้องไปเตรียมตัวให้พร้อมมากที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด คงจะดีถ้าฉันมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถค้นหาข้อมูลจากไปได้ หูเจียวเจียวพึมพำกับตัวเองเบาๆ หญิงสาวไม่รู้ว่าต้องลองกี่ครั้งถึงจะสำเร็จ ถ้าเธอสามารถเข้าไปตู้เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณวัตถุดิบที่ต้องใช้ได้ อย่างน้อยเธอก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น และโอกาสในการทำสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในอนาคตไม่ได้มีเพียงแค่การเผาถ่านเท่านั้น แต่เธอยังสามารถพัฒนาสิ่งที่มีประโยชน์อื่นๆได้อีก ถ้าเธอรู้ว่าตัวเองจะต้องเดินทางข้ามมิติมา เธอคงจะหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เสริมไว้ล่วงหน้า เฮ้อ จิ้งจอกสาวถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อหูเจียวเจียวกลับถึงบ้านเด็กๆทั้งห้าคนก็ไปเล่นที่ไหนสักแห่งแล้วเธอจึงตรงเข้าไปในมิติเพื่อมองหาปากกากับกระดาษมาวาดรูปร่างของเตาดินเผาถ่านก่อน หลังจากที่เธอไม่ได้เข้ามาในมิติเป็นเวลานาน เธอพบว่ามีสิ่งของอยู่บนชั้นวางมากขึ้น นี่คืออะไร มันไม่ใช่ของกินของใช้สักหน่อย ผู้เป็นเจ้าของมิติเดินไปตรวจสอบด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก่อนจะพบว่ามีช่องเล็กๆเพียงช่องเดียวสำหรับใส่ของบนชั้นวางขนาดใหญ่นี้ มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่มีอักษรสลักด้วยสีดำ ถ่าน หูเจียวเจียวเปิดกล่องอย่างสงสัยแล้วเจอม้วนหนังสือที่ทำจากหนังแกะอยู่ข้างในเมื่อเธอคลี่มันออก เธอก็รู้ว่านี่คือบันทึกวิธีการเผาถ่านหลายประเภทไว้ จิ้งจอกสาวกระพริบตาพลางตกอยู่ในภวังค์ชั่วครู่ จากนั้นแววตาแห่งความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า และเธอก็ฉีกยิ้มกว้างพร้อมม้วนหนังแกะกลับเข้าที่เดิม เป็นไปได้ไหมที่มิติแห่งนี้ได้ยินเสียงเรียกร้องภายในใจของฉัน ตอนนี้ฉันกำลังต้องการมันอยู่พอดี หูเจียวเจียวอดที่จะหัวเราะเหมือนคนเสียสติไม่ได้ เมื่อหญิงสาวคิดถึงเรื่องนี้เธอก็รีบหลับตาและพึมพำกับตัวเองว่า ถ้าอย่างนั้นฉันต้องการทรัพยากรบางอย่างที่มีอยู่ในโลกภูต เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกค้นพบทุกครั้งที่ฉันหยิบบางอย่างออกจากมิติ เวลาผ่านไปไม่กี่วินาทีเธอก็ลืมตาขึ้นอย่างมีความหวัง แต่ชั้นวางตรงหน้าก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นในการ์ตูนคงจะมีกาสองถึงสามตัวบินอยู่เหนือศีรษะของหญิงสาวอยู่ แน่นอนว่าเธอคิดมากไปเอง แต่แค่มีม้วนหนังสือที่อธิบายเกี่ยวกับวิธีการเผาถ่านก็เป็นเรื่องที่ดีมากอยู่แล้ว เธอรู้สึกพอใจกับมันมาก ครู่ต่อมาหูเจียวเจียวเปิดม้วนหนังแกะอีกครั้งเพื่อศึกษามันอย่างจริงจัง พร้อมทั้งจดจำวิธีการรวมถึงขั้นตอนทั้งหมดไว้ในใจ ในเวลาเดียวกัน หลงจงกับหลงเซียวเดินโซเซไปที่ริมแม่น้ำพร้อมกับถังหินใบเล็ก วันนี้พวกเขายังคงออกมาจับปลา ราวกับนัดหมายกันไว้ไม่นานนักร่างภูตหลายคนก็ปรากฏขึ้นที่ริมแม่น้ำ ลู่หลีและพรรคพวกมักจะติดตามพวกเขามาที่นี่ ขณะนี้กวางหนุ่มวางมือไว้บนหลังศีรษะพลางเดินเข้ามาหาเด็กหนุ่มทั้งคู่อย่างเย่อหยิ่ง เมื่อเห็นว่าวันนี้มีเด็กตระกูลหลงเพียงสองคนเขาก็กลั้นเสียงหัวเราะเหยียดหยามเอาไว้ไม่ได้ โอ้ ทำไมวันนี้ถึงมีแค่พวกเจ้าสองคนล่ะ คนหนึ่งก็ตาบอดส่วนอีกคนก็เป็นไอ้ตัวอัปลักษณ์ แถมยังอยากจะมาจับปลาที่แม่น้ำอีกด้วย พูดคุยท้ายตอนกับเสี่ยวเถียว จะบ้าตายเจอมารผจญกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย